Polygon ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะเป็นม้ามืดตัวหนึ่ง และอาจจะทำการ moon หลายครั้งก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ว่ามีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ Polygon moon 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 นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมหลังคลิปกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามชมนะครับในคอนเทนต์ เกี่ยวกับเรื่องของ เหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อ Polygon นะครับ Polygon ทำไมถึง จะสามารถ moon นะครับ หรือทำราคาสูงสุดได้หลายครั้งเลย ในปีนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องไปทำการวิเคราะห์กันทีละประเด็น นะครับ ว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ Polygon ถึงเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจ อย่างแรกนะครับคือ Mark Cuban นะครับ ก็ ตอนนี้ได้ถือครอบครองเหรียญ Polygon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาลงทุนในตลาดคริปโตนะครับ ที่เรียกว่า Polygon Matic นะครับ Matic นะครับ ได้ประกาศผ่านการยืนยันทางเว็บไซต์ของเขาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นเรามาแนะนำ Polygon ก่อนนะครับ Polygon เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งเหรียญคริปโตที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ท่ามกลางการร่วงลดลงในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า Bitcoin Ethereum นั้นนะครับพาต่างพากันดิ่งลงเหวนะครับ ให้เหรียญ Altcoin ตัวอื่นๆนะครับ ก็ต้องหนีตายกันเป็นแถวเลยนะครับ แต่ในทางกลับกัน Matic นะครับ ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า เก้าพัน บวกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ นับตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับ จะเพิ่งแตะจุดสูงสุดที่ สองจุดหกแปด ดอลลาร์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ดูตามกราฟได้เลย เนื่องจาก สาเหตุที่สองนะครับ เราจะไปสรุปกันนะครับว่า อ่า Polygon นะครับ หรือ Matic นะครับ ทำไมเป็นเหรียญที่น่าจับตามองมากเลยในปีนี้นะครับ เนื่องจาก Polygon มีตัวเลือกที่ดีนะครับ ในเรื่องของระบบของ Business Model การทำระบบบล็อกเชนของเขานะครับ เพราะว่าอย่างนี้นะครับ ค่า Ethereum เนี่ยนะครับ Ethereum มีค่าแก๊สที่แพงนะครับ แล้วก็ ค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ ก็แพงด้วยนะครับ รวมถึง ความเร็วนะครับ ในการวิเคราะห์แต่ละบล็อกนะครับ ก็ยังช้าอยู่นะครับ ไม่ทันใจนะครับ ดังนั้นในช่วงปีนี้นะครับ แล้วปีที่แล้วเนี่ยมีหลายเหรียญมากๆเลยนะครับ ที่น่าสนใจ และ อาจจะแซง Ethereum ได้หนึ่งในนั้นคือ Binance นะครับ และ Polygon ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่คนหันมาใช้ ระบบนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นโปรเจกต์ DeFi และโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ต่างๆ เริ่มเปิดตัวบนเครือข่ายของ Polygon เยอะมากขึ้นนะครับ และทำให้ เราเห็นได้ว่า Polygon นะครับจะกินส่วนแบ่งตลาดของ Ethereum อย่างแน่นอน ในการวิเคราะห์ที่สามนะครับทำไม Polygon จะ ไปถึง Moon ได้หลายครั้งในปีนี้ เรามาดูกันนะว่า Polygon เนี่ยนะครับได้ประกาศร่วมมือกับโปรโตคอลอย่างพวก Formation นะครับ Fi สองจุดศูนย์ นะครับ หรือสำหรับการทำ Yield Farming นะครับพวกฝากเงินนะครับเราได้ดอกเบี้ยต่างๆนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับโดยข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยจะไปนำสู่การสร้างระบบ Automatic นะครับ Market Maker หรือที่ชื่อเรียกชื่อตรงนี้นะครับว่า Dark Pool นะครับซึ่งจะทำให้ระบบ Formation Fi นะครับเสียค่าธรรมเนียมที่ถูกลงรวมถึงระบบนะครับที่ เรียกว่านะครับ Formation Fi นะครับจะเสียค่าธรรมเนียมที่ถูกลง รวมถึงผลประโยชน์อื่นๆที่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า Polygon ตอนนี้มี partner เพิ่มนะครับและระบบ เกี่ยวกับการสังเคราะห์การวิเคราะห์นะครับที่ชื่อว่า Dark Pool นะครับก็จะทำให้ระบบเนี่ยมันมีค่าธรรมเนียมถูกลงนะครับกว่าระบบของ Pool นะครับของ Ethereum นะครับที่ออกมาเป็นค่าแก๊สค่าธรรมเนียมต่างๆมันแพงนะครับนั้น Polygon เนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่ถูกลงอย่างหนึ่งละนะครับที่เราพูดไปประเด็นที่สองแต่ Polygon เนี่ยจะมี partner นะครับเข้ามาร่วมโปรเจกต์เข้ามาร่วมโครงการหรือมีโครงการต่างๆเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับจะทำให้ Polygon เนี่ย เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่คนรู้จักมากขึ้นนะครับนักลงทุนรู้จักมากขึ้นนักลงทุนไว้ใจมันมากยิ่งขึ้นนะครับและผมเชื่อว่า Polygon จะ moon ได้ในปีนี้และจะทำได้หลายครั้งเลยทีเดียวและสำหรับวันนี้นะครับเราจะ จบคอนเทนต์ไว้ตรงนี้นะครับแต่คอนเทนต์ของเราน่าสนใจนะครับว่า Polygon ปีนี้จะไปไกลได้มากๆเลยนะครับจะ moon ได้หลายครั้ง เราจะเป็นกำลังใจให้กันนะครับที่ Polygon เนี่ยมันจะ moon นะครับหลายครั้งในปีนี้ใครได้เล่นเหรียญนี้นะครับยินดีด้วยนะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับและฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับเรามีช่องทางต่างๆสี่ช่องทางคือ Facebook Blockdit Youtube นะครับและ Line กลุ่ม Line กลุ่มนี้สำคัญนะครับชื่อ Line กลุ่มชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ หาเราได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับหรือบนแท็บ ชุมชนนะครับถ้าไม่เจอนะครับทักมาได้ใต้โพสต์นี้หรือว่าทักตรง Facebook ก็ได้นะครับในเพจก็ได้ในนั้นนะครับเราจะมีข้อมูลต่างๆนะครับข่าวจากหลายสถาบันเลยนะครับจะมีคนโพสต์ไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปนะครับ โดยเฉพาะคนใหม่นะครับก็สามารถเข้าไปนะครับศึกษาเกี่ยวกับคอนเทนต์พวกนี้ได้นะครับเพราะว่าเราจะมีการตอบคำถามตลอดนะครับใครที่อยากที่จะเล่นเหรียญไหน เหรียญนี้เป็นยังไงนะครับ ก็จะมีกูรูผู้เชี่ยวชาญอยู่สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ